สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองทรงสวยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะทุกท่าน Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะทุกท่าน Revo สีขาว ดูสวยสะอาดตาค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ โฉมใหม่ค่ะ หน้าหมูป่า วิทยุ CD USB ใช้งานได้ครบ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ไมล์ดิจิตอล มีกุญแจรีโมท แคปเปิดได้ ด้านหลังพื้นปูกระบะเรียบร้อยด้วยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาท ไม่มีประวัติก็สามารถซื้อได้นะคะ จะสดได้ผ่อนได้ สนใจถูกใจค่ะ ติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป สองช่องทางในการติดต่อนะคะ ท่านสามารถทักเข้าไปคุย เงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ได้ โทรเข้าไปเช็คเครดิตกันก่อนได้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ถ้าสนใจต้องติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ